หลัง
เออ <laughs> พอได้ลูก
<laughs> พอได้ลูกพอได้ลูก สวัสดีค่ะมื้อนี้เราก็มีผลิตภัณฑ์จากบ้านน้องปีใหม่มานำเสนออีกแล้วเด้อค่ะ เป็นผ้าถุงลายสวยๆค่ะ ชอบลายใด กะ เล่นไลน์มาได้เลยเด้อค่ะ ID ไลน์ facesom หรือว่าจะเป็นเบอร์โทรนะคะ 0982033802 ค่ะ มีให้เลือกหลายลายหลายแบบค่ะ สองผืนนี่สิเป็นผ้าไหมเด้อค่ะผ้าไหม สีเขียวนี้จะสองตะขอนะคะ ส่วนสีเหลืองนี้เหลืองดำนี้จะสามตะขอค่ะ จะเป็นเสื้อก็มีนะคะ เสื้อแขนแดงแขนน้ำเงินขาวล้วน เป็นกระเป๋าก็มีนะคะ เสื้อแดงนี้ free size ค่ะ ใส่ได้ทุกไซส์เลยนะคะ อย่าลืมนะคะ สนใจผืนไหน ทักมาได้ ID Line facesom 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 ค่ะ หรือจะเป็นเบอร์โทร 0982033802 ค่ะ ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ ขอบคุณที่ ทุกท่านที่มาอุดหนุนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ อยู่กับเราช่องพังปีใหม่นะคะ ก่อนจะดูคลิปขอหนึ่งแชร์หนึ่งไลค์นะคะ เบิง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 ลูกสาวเพิ่น เพิ่นสิเฮ็ดอีหยังนะ
หาป้องกาดใจพอสวัสดีครับ
โอ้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 สิยืนเอาเลยบ่โอ้โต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  โอ้โอ้ยืนซอยพอ
แหไปวานกับพ่อโอดเมื่อวาน
<laughs>
ต่อใหม่
ไปตึกแหกับพ่ออูดมื้อวานแหขาดเลยค่ะ ก็เลยได้มาฝูงแห
ว่าปลาก็อยู่ในน้ำแต่ต่อใหม่ครับค้อนใหม่
ลูกสาวเพิ่นกะ อยากนั่งอยากเฮ็ดซอยพุ่น
อยากให้เลี่ยนตามปอบังเห็นปอนั่งกันอยาก
เห็นพ่อนั่งก็อยากเล่นขอนนำพ่อนั่งขอนนำพ่อพ่อเลยได้ไปลากมาไว้ให้นำ พุ่นแล้วพุ่นน่ะ บ่นั่งเด้ค่ะ เล่นบ่ขายืนเอา
ตาดีๆมาเมืองมอง
เจ้าด่ากะพองเจ้าด่าพุ่นว่าแต่จับกล้องก็อยากเข้ากล้องนำโลดเนาะโอ้ย
ไหน ตา กองขาด
เอาซอยกันหาเอาเออ หาซอยพอเบิ่ง เห็นบ่เห็นปองขาดบ่เอาเออหาซอยกัน เออเริ่มด้วยช่วยกันเอา
สายอยู่หมองไหนกองขาด
เอาแล้วเอาแล้ว ซอยหึอีหยังเนาะนี่เนาะเอาโอ้
โอ้ ว้ายไปแก่เตี้ยพ่อเฮ็ดหยังอีหลาน
<laughs>
คนกวนกับกวนพ่อตอนนี้แม่
โอ้ย สิฝูงแล้วบ่แหมื้อนี้หึ เออ คนกวนก็มี
เล็กน้อย หาแต่แนวหลินกันเล็กดอยเล็กแหละ
คนเฮ็ดเวียกกะเฮ็ด
พอจะได้ไปวางแหพอได้ปลามากิน ห้อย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 เฮ็ดหยังล่ะ
<laughs>
ปลาใหญ่ครับ ปลาใหญ่เขา หาฟองขาดใส่ฟองไหนขาด
นั่งลงนั่งลงนั่งลง เอานั่งลงแม่นั่งได้บ่เอานั่งโชว์เบิ่งเร็วเร็วเร็ว เอา เดี๋ยวหนูจะเอาหางช่วยพ่อเอา
หาฟองขาดใส่พ่อหน่อยแม่ฟองหมองไหนมันขาดอุ้ย
เขาเอาอัน
อุ้ย
มือซอยโตเราเอาหางซอยเอา
อุ้ย
ปลาคอใหญ่
ว่าสิขาดอย่างนี้ คนกวนกับกวนกันเนาะ
ปลาคอใหญ่ค่ะปลาคอใหญ่
สาวนี่ เอานี่พ่อเนี่ยมาให้ดินทั้งพี่น่ะแม่ นั่งคือพ่อนี่แม่นั่งเป็นบ่
นั่ง
เห็นพ่อนั่งแต่อยากนั่งน้ำ
โอ้ พูดอ่ะพูดอ่ะพูดอ่ะ ล้มตึงนั่น เอาสิเฮ็ดจังไดบัดนี้ เอา เฮ้ยเฮ้ยโอ้ปีนได้เสยเก่งแท้ โอ้
ว่านฟองขาด
ปวดเอาโชว์โชว์ครับโชว์
พาออกฟองขาดหรือว่า
โชว์พอเลยมัน โอ้ โห
ว้าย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 
มายากลนะคะ หาง มือเล่นตั้งพี่หางกวนตั้งพุ่น
ว้าย มากวนแต่พ่อจะได้ปรุงแหติ
มันสิได้ปองไงกว่าเก่าเลยนั่น โบ้ยหมองข้างขาแม่ คักแต่น้อคุณนาย
มืดมองไกลเนาะบัดนี้เนาะบัดนี้เนาะ
พุ่น พุ่นหมองข้างขาหมองพักขา
ว้าย
พูดอ่ะพูดอ่ะขาหลัง
เออ พอได้ลูก
<laughs> พอได้ลูกพอได้ลูก
ว่าแม่นต่อได้พอได้
<laughs>
กลายเป็นต่อว่าแม่นต่อแล้วเห็นพอเป็นหยังแล้วบัดนี้
พุ่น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 ขาหลัง
หาหมองดินแล้วบัดนี้
เอา
พอแต่พอเป็นขอนใหม่อีก
คิดว่าหมองเล่นบ่ พูดนะ ให้พักขาจักบาทเนี่ยสิว่าติเนาะ
โอ้ย
เอา
โอ้ย มักหยอกแท้ๆเลยผู้สาวนี่
พูดแล้วพูดนะ
โอ้ยเจ้าเอวกันก็เป็น พูนไปเล่นตะพูน ว้าย ว้าย ผู้สาวนี่แม่ พอสิเฮ็ดเวียกพอสิเฮ็ดเวียก
หนูสิซอยหนูสิซอยค่ะว่าเอาซอยกันซอยกัน เฝ้าแล้วเฝ้าแล้ว
เห็นปองขาดอยู่ ปลาออกว่าน ออกปองขาด ว้าย จากนี้ไปหอดกำสิเลี้ยวบ่นี่ คนกวนกับกวนกันเนาะ เห็นปองขาดโอ้
นี่
ย
เป็นจังไดหอมบ่
หอมกลุ่มๆเลยครับนี่
<laughs>
กินหยังนี่กินละมุดนี่ลำไย นี่แค่อัน
กินเมลอนนะ
เมลอนโอ้กินหอมกลุ่มเลยครับ
ทาบหน้าจักบาทนี่นะเสีย ว่านะเปิดแล้ว
แม่นจะได้ปองเงี้ยกว่าเก่าติ
นั่นน่ะ พูดแล้วพูดนะ
ว้าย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 
จอมกวนนะ
ไปเล่นอยู่พุ่นไปเล่นอยู่พุ่นอย่ามาแกล้งพ่อได้ไหมกวนพ่อจะได้
พูดนะพูดนะ
โอ้ย
<laughs> เอามือเล่นอยู่พุ่นเนาะหางกะเล่นข้างหลังเล่นตัวเนาะ
มันจะได้ปลาบ่นี่
หมานหมานหมานปีใหม่วะ
ว้าย
หนูเจิมให้แล้วหมานแต่พ่อเอ้ย
ไปเล่นตะพุ่นไปเล่นตะพุ่นอย่ามากวนพ่ออุ้ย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  พ่อสิปะอย่างเงี้ยนี่ไหม ถ้าน้ำมากช่วงน้ำมากพ่อจะได้ไปว่านอย่างเงี้ยเอาปลามาไว้จะกิน
น้อยเฮ็ดปลาร้า
เอ้ยเล่นตะพุ่น ว้าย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 
เออ พอเฮ็ดเวียกหนูก็สิเล่นเนาะ
คนกวนกับกวนกันตัวนี้
พอมีหน้าที่เฮ็ดพ่อก็เฮ็ดไป หนูมีหน้าที่เล่น แม่ย่าว่าจั่งใด แม่ย่าสิมาเล่นกับปีใหม่ติ
สาวหล่าคนสวยอีหล่าก็มานอน นอนอิ่มแล้วบ่ นอนอิ่มแล้ว
นอนลงเร็วนอนลงข้างพ่อเร็วๆนอนให้กำลังใจไหม พูน เอาพ่อหาข้างล่างเดี๋ยวหนูสิหาข้างบน
เออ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 
<laughs> เอาสิกิ่งไปใส่นั่น ก็เอามาให้นั่งโต๊ะเล่นกิ่งขอนอยู่บัดนี้เอา โอ้โห
นั่งเป็นบ่นั่งคือพ่อนี่
คน โต๊ะนั่งกลายเป็นของเล่นไปเลยบัดนี้พูน พูนแล้ว เอาพี่น้องเอ้ย เอาแล้วบัดนี้ลูกสาว เอา หนูสิดันไปไส
แต่นอนมาเลี้ยงผลใหญ่สิมาสิได้ไปบ้านป๋าพอดีป๋าอืดแต่ๆมาเลี้ยง
เห็นบ่เห็นปองขาดบ่ มีบ่ บ่มีข้างบนปลอดภัยหาข้างล่างเบิ่งบัดนี้มีบ่ มีบ่ ใส่เห็นยังปองขาดน่ะ บอกพ่อเบิ่ง ขาดหม่องใด พ่อเสียมตาบ่ดีเด้ หูหนวกแล้วบ่พ่อยังตาบ่ดีอีกเด้พ่อเสียมเนี่ยระวังเด้อ
เฮ็ดหยังอ่ะเฮ็ดหยังครับอ่ะเฮ็ดหยัง
<laughs> ก็ได้
ห้อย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 เฮ้พอสิครับอุ้ย มันสิมีงานเข้าหลายคนนี่เด้ทำนี่พ่อกับป้าบ่เร็วง่ายเลย
เพื่อน ได้ทุกรูปแบบค่ะปีใหม่นี่ เก่งเถอะล่ะ ถ้าเสียงดังก็ต้องขออภัยด้วยนะคะเพราะว่า
ปลาเป็นบ่มาหาซอยพ่อน่ะปลาเป็นบ่
เสียงบ้านน้องแฝดเขาทำโรงช้างค่ะ โอ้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 
ห้อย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 
<laughs> หน่วยก็กวนได้นี่
พ่อว่ามาหาปองขาดว่าแม่นมากวนประกันกัน
เอาแล้วไปแล้วคุณเอา
อ่ะอ่ะอ่ะ
หนูสิเอาไปว่านติ
ห้อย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 
ฮะ ฝูงมาทันแล้วเลย ของใจของใจอีหยังวะอีหยังวะ
วัน เฮมานบ่เฮมานบ่นี่
เออ
เฮมานบ่
มันมันมันเออตุตุตุเออมันมันมันเออ
มานมาน
ปีใหม่ตุให้แล้วมันแท้ๆปลาคอใหญ่
โอ้ย โอ้ย
สังเกตเด้อค่ะถอยมาใส่แล้ว
ปล่อยฟองขาดบ้านตาย
อ่ะตุอีกลูกตุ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 เออ
ไปหมานบ่หมานบ่
เคาะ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 เร็วๆเคาะเคาะเคาะมัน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 
หมานบ่หมานบ่ อ๋อ มา ไอ้ตู้มาตู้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 เอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
<laughs>
มา ได้ตู้
เออมื้อนี้บ่แล้วดอกเด้อนี่เด้อ
พอจะได้แต่ละปองแล้วมัน
ผู้ช่วย ผู้ช่วยก็บ่แม่นผู้ช่วยเด้นี่ผู้ป่วนเด้นี่
โอ้ยไปเล่นญี่ปุ่นไป
เออ
นี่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 
นั่น ค่ะสุดท้ายนี้ก็ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ช่องพังปีใหม่ ก็ขอบคุณโครงการโคชอาณาจักรจังหวัดสุรินทร์นะคะขอขอบคุณน้องเสือน้องสิงห์มากๆนะคะ
หอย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 
ที่ ทำช่องให้เราได้มี แม่แม่ FC ได้รู้จัก กับความน่ารักของ เดอะแก๊งของพวกเรานะคะ ก็ที่ขาดไม่ได้ก็ FC ทุกท่านแฟนคลับทุกคนนะคะ ที่คอยเป็นกำลังแรงใจให้เราตลอดมานะคะ ก็ขอขอบพระคุณนะคะที่ชมคลิปเราจนจบนะคะที่ไม่ข้ามโฆษณาให้นะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
โอ้ย
สำหรับวันนี้กล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ใส่ลูกสาวเด
อาจารย์กันแล้ว
จากกันเน่ใส่จากกันเน่อาจ้าจ้าจ้าสวย บ่จ้าสิบาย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 สวัสดีค่ะ